เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้รถปี 2010 ครับ Chevrolet optra ปี 2010 ขายแค่ 35,500 บาทเท่านั้นเอง ขายราคามอไซค์เลยนะครับ เอาไปขี่ใช้งานกันแดดกันฝนคุ้มๆ รถบ้านนะครับเดิมๆสวยๆพร้อมใช้น้ำไม่ดันควันไม่ไหล เครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างดีครับ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบ แอร์เย็นเพลงมีฟัง สะอาดเดิมทั้งภายนอกภายในครับ กระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้าด้วย พร้อมกับกุญแจรีโมท ประตูระบบเซ็นทรัลล็อกครับ สวยครบสมบูรณ์ 35,500 บาท ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มีให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย นัดดูรถนัดทดลองขับสายตรงเข้าไปได้ครับพิกัดดูรถอยู่ตัวเมืองนครปฐม รถสวยสภาพดีครับ เอาไปขี่กันแดดกันฝน สนใจติดต่อเข้าไปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ ไปดูรถไปทดลองขับติดต่อเจ้าของได้ทางเราเป็นเพียงสื่อกลางครับไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ